โปรโมทช่องคนดูภาคสองโอ้ยเชี่ยมีกินสกินแล้วเหอะเลยนะ มึงรู้ไหมข้างหลังกูเนี่ย ซื้อมาเท่าไหร่กูถามอ่ะกูให้เดา หกพัน โอ้ยเหี้ย โอเคนี่ก็ลงไปประมาณเกือบสองวันแล้วนะ ก็พอดีแบบรีบทำคลิปอะเออช่วงนี้คิดคอนเทนต์คลิปไม่ค่อยออกใครอยากทำอะไรก็ลองเมนดูเด้อโอเคมาคราวที่แล้วก็ละโมอะไรไว้วะ บอกไว้ว่าถ้าเกิด เจ็ดหมื่นวิวจะทำอีกตอนนี้มันกี่วิวแล้ววะโปรโมทช่องคนดูเจ็ดเค ขอ เจ็ดหมื่นได้ถึง หนึ่งแสน ว้าวผลตอบรับก็ดีอยู่นะโอเคมา วันนี้เราก็จะมาทำภาคสองกันซึ่งอันนี้ก็มีคนส่งเข้ามาเยอะพอสมควรปังงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า คลิปอาจจะน่าเบื่อหน่อยๆค่ะขอให้ได้ออกคลิปก็ดีใจแล้วเอาจัดไป อ๋อสายวาดรูปเหรอไอ้ไอ้หูแหลมๆนี่มันตัวอะไรนะไอ้มันเรียกอะไรอะไรเอาเอาอะไรอะเอาพ่อของเอว ชื่อช่องชื่อว่าสมุยสมิ บี คิว เอ็กซ์ นั่นแหละครับก็อันนี้เป็นช่องเกี่ยวกับวาดรูปมั้งรู้สึกหรือเปล่าวะเนี่ย มีอะไร ยึดเค มี มีคอนเสิร์ตอันนี้ด้วยวงอะไรนะ บี ที เอส อะที่แบมแบมอยู่อะ ใช่ปะวะเฮ้อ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 จริงๆนะกูว่ากูหล่อกว่าเยอะจริงๆกูว่ากูโดนดราม่าแน่เลยเดี๋ยวมีแฮชแท็กแบนซีซิตบนทวิตเตอร์เชื่อคุณไหม หล่อครับหล่อครับหล่อสู้ไม่ไหวหรอกอืมหรือว่ากูย้ายกล้องลงมาข้างล่างดีกว่าวะคนดู หรือตรงนี้ดีมึงลองเมนมานะงั้นเอาคลิปนี้กูเอาไว้ตรงนี้ก่อนเผื่อพวกมึงไม่ชินลูกตาไว้ตรงนี้นะ โอเค
คนที่จะหยุดแก คือฉัน ไม่สิ ต่างหากแล้ว
ฮะ อะว่ายังไงนะครับ อะไรหยุดอะไรนะ
ต่างหากแล้ว
ครับผม
เออ
มึงเน้นจังเลยครับคำว่า
หี หีมันหอม
โอ๊ยกลัว กลัวกลัวทางคลิปไม่มีที่อะไรหรอกนอกจากเนี่ย
กูมีสองหี double หี
พอ กูตีเหลืออะไรคลิปเนี่ยอุลตราโซบิว โอ้นี่ทำเกี่ยวกับอะไรอ่ะไหนลองดูดิ
คุณผู้ชมรู้เลยไหม
ก็ขอสวัสดีชาวไทยทุกๆคนทุกๆท่านที่ใช้หัวใจในการสูบฉีดเลือดกันด้วยนะครับผม
ครับผม เปิดมาก็หลักการวิทยาศาสตร์เลยนะครับ
คือผมพี่มันยาวแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยยาวมากครับ น้องๆน้องๆหนูๆทุกคนอยากรู้ใช่ไหมครับว่าพี่เนี่ย ตัดผมทรงอะไรนะครับ
ผมว่าน่าจะ skinhead นะ
ก็เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆหนูๆไปดูนะครับว่าพี่ตัดผมทรงอะไรนะครับ
skinhead ครับ
ก็น่าจะเฟี้ยวแหละครับก็ก็แบบพี่หล่อครับทำไงได้ครับ
ครับผมรอครับไม่เถียงครับพี่
น้องๆน้องๆถามมาว่าครับว่ การที่เราจะตัดผมเนี่ยทรง two block เนี่ยครับคือยังไงถึงจะตัดได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมก็ หนึ่งน้องๆก็ต้องหน้าตาหล่อก่อนนะครับ แบบพี่เนี่ยคือแบบหล่อที่สุดในโลกแล้วแบบณเดชน์เนี่ยยืนหนึ่งขวาเนี่ยปัดนี่นะครับ
โอ้โหโห ก็ไม่ค่อยหลงตัวเองเท่าไหร่นะ
โอเคครับผมก็ถึงนะที่ร้านที่ผมจะตัด two block แล้วนะครับผมนี่
ตัดผมวินเทจ
ร้านชื่อว่าที เจ Barber Shop นะครับอยู่แถวไหนอยู่แถวไหนครับ
ทีเจ Shop Barber
แถวแปลงยาวนะครับใครอยู่แถวแปลงยาว
หรือไม่แล้วมึงจะใส่สายเฟกต่อยทำเฮียอะไรตกใจ
มาตัดกันได้
แล้วมึงใส่ซะดังเลยนะไอ้แก่โอ้ตกใจหมดเลย
ตัดตามต่อนะครับผมดู two block แบบการ แบบสารวัตรนะครับ
เย้สารวัตรซะด้วยสารวัตรพวกตำรวจนี่มันต้องหัวเกรียนกันครับผมถึงจะเท่ครับอ๋อคนละสารวัตร เย้ มาว่ะมาว่ะมาว่ะพี่เกก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย ไหนมาดูสิ เจ็ดเค จะไม่ให้ลงให้ได้ยังไงช่างน่ารักจะตายไปเนี่ยดูดิแววตาที่สาวๆชอบกันอะ ไหนลองเทียบดิกูกับเขาใครหล่อกว่ากัน โอเคช่องเน็กอะไรเนี่ย เนกาทีฟครับก็น่าจะเป็นช่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์พวก vlog พวกอะไรพวกนี้เนาะก็ไปติดตามกันได้นะจะ หนึ่งพัน sub แล้วนะครับ
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมฮะไออินวันโฟวันตูหรือในนามของอปอ
ไปกูกูกูไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่เลยครับ auto-tune กูไม่ใช่ auto-tune หรอกเสียงหุ่นยนต์มากกว่า
ชิบะแล้วชิบะแล้วชิบะแล้ว
ว่ารัก มันทำให้ใจต้องเจ็บ
สรุปหนึ่งหนึ่งกันหรือหรือมาประกวดร้องเพลงครับ
โอ้ย
และโปรดจง skill อยากได้ skin
และโปรดจงจำไว้ ว่าอย่าร้องเพลงตอนเล่นกันไอ้สัตว์เพลงอะไรไม่รู้ cover by beam สี่ห้าแปดเจ็ด เย้ cover เพลงว่ะ ช่องแนว cover เพลงก็น่าสนใจนะ
ที่ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรักเธอเป็นเพราะฉันคิดไปเองใช่ไหม
What the fuck?
ไม่เคยเอ่ยคำว่ารักกันที่ฉันไม่คิดไปฝ่ายเดียว ใช้เวลาด้วยกันแต่แค่ฉันแค่คิดไปเองใช่ไหมเพราะว่าเธอก็อุ่นไอที่ได้หยอกฉันที่ว่าเจ เหลือชาคิดไปเอง
ใช่ครับมึงคิดไปเองครับผมมึงคิดไปเองว่ามึงร้องเพราะนะไอ้สัตว์กูไม่ด่าเขากูก็ไม่ได้ร้องเพราะหรอกอืม
โปรโมทช่องคนดูภาคสองแปะลิงก์คลิปของตัวเองไว้เลยครับ
พรากด้วยนะ
ยี่ เออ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 คือว่าพี่บอกครับเออเออคือว่าผมเออคือว่าผมจนปัญญาแล้วครับพี่เออเออคือว่าผมอยากให้พี่โปรโมทช่องผมมากเลยครับครับเออเออเออถ้าพี่โปรโมทให้ผมก็จะแบบว่า
ครับ ครับ
ขอบคุณแล้วกันนะครับ
เอ้า อ่ะพ่อมึงอะมึงมาขาเฮียอะไรอะ ถูกด้วยอะปะปะ กูไม่กูกูกูไม่โปรโมทให้ด้วยแล้วฝากไปกด report ด้วยแค่นี้นะหยอกหยอกหยอก
よ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて。
มึงก็หาทำเนาะแล้วทำไมมึงไม่เอารูปที่หน้ากูจะชัดวะเฮ้ย โฟร์ เค ชิบหายขอให้พี่ดูเถอะผมตั้งใจตัดหนึ่งชั่วโมงอาจารย์ปะ กูอายตัวเองชิบหายมันเป็นคลิปหลุดกูเด้อใครหาดู เจอของดีไม่รู้เด้อพูดเล่นมาเป็นคลิปใน TikTok ไอ้บ้ากูก็ไม่ได้โรคจิต ไปอะไรทำแบบนั้นนะเว้ย
กำลังหาร้านที่แม่งสุดสวยอยู่ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยเย็ดแม่แม่งเสียงเหมือนพี่บอยเลยว่ะ
ต้องนี่เลยน้องหม่อนโซละ
กูว่าแบบ ไอเนี่ยแหนบเสียงเหมือนเหมือนขี้จะแตกอะคนเนี้ยกูดูคลิปจนกูปวดขี้เลยเนี่ยมึงรู้ไหมว่ากวาดมาครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย แม่งคลิปแต่ละคลิปกูเรียกมาแบบบางอันแม่งก็คลิกเข้าไปแม่งมีแต่ลิขสิทธิ์ไอ้เวน โอ้ อาจจะปวดขี้เลยเว้ยเดี๋ยวมาไปขี้แป๊บนึง
One hour later.
มาต่อมารุช็อป นี่กูได้ นี่กูได้เปอร์เซ็นต์บ้างไหมเนี่ยมาเปิดคลิปแล้วเจอ intro ร้านคนอื่นเนี่ย ArcShop number one การไปกับ ArcShop หัวเปล่าร้านเนี่ยหยอกมันจะมี war clan สงครามร้าน Robux กันเปล่าเนี่ย ครึ่งชั่วโมงพ่อมึงไอเวนชื่อคลิปมึงก็ไม่ตั้งตั้งเฮียเก้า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  กูจะไปรู้ไหมว่าคลิปมึงเกี่ยวกับอะไรเนี่ย กูต้องดูไหมเนี่ยเอาเป็นว่ามันเป็น ไม่เห็นแล้วหงุดหงิด อะไรวะ อะไร อะไรอ่านว่าอะไรอ่ะกูอ่านแต่คำสองออกอ่ะนาฮีจิกจ๊อกกัดเจียวอะไร อะไรของมึงเนี่ย
มึงเป็นอะไรวะทนเพลงเศร้าไม่ได้เหรอ
มึงเป็นอะไรวะเออไม่คนอัพอะคือคือมึงจะสื่ออะไรอะเดินทางกลับบ้านแวะซื้ออันนี้ด้วยลูกชิ้นเอาเข้าเซเว่นด้วยบ้านงานไปทั่ว จะถึงบ้านไหมเนี่ย โอ้ยไปถ่ายคอเพื่อนอีกโอ้คอโคตรดำเฮ้ยขอโทษ เอามัวไปทั่วข้างในนี้ อืมเอาเข้าไปกูขอให้มันติดเดือกล้องมึงน่ะ เพลงเสกกับแบบจะถ่าย เอ็ม วี แรปเปอร์อะแต่ที่ไหนได้ถ่ายเฮียอะไรก็ไม่รู้ เจ็ดอันดับเรื่องจริงของ The Xesitz ปี สองพันยี่สิบ
ปัจจุบัน The Xesitz มีรายได้ต่อเดือนประมาณ สองแสนแปดหมื่นสามพันหนึ่ง
สองแสน เดือนละสองแสน มึงเอาอะไรมาพูด เว็บเฮียอะไรเนี่ย โอ้ถ้ากูได้สองแสนแปดต่อเดือนนะมึงเอ้ยกูลาออกแล้วไม่ลงไม่เรียนแล้วเออโอ้โห กูออกแบบออกออกรถทุกเดือนนะกูบอกเลยเดือนเดือนละสามแสนเนี่ย ไม่จริงเดือนไม่จริงเดือนไม่จริงเดือนกูบอกเลยว่ากูกู กูไม่พูดรายได้ตัวเองแล้วกูกูพูดแล้วกูสมเพชมาถึงขนาดนี้เดือนมันเกินไปเดือนเนี่ยมาต้องโปรโมทช่องเราเปิดความรอของผมก็พอแล้วครับพี่บอสเยสอันนี้เพื่อนกูเองนะคนดูเนี่ยไอหมอนี่มันหล่อระระระดับดาราเลยอะเย็ดเค ยันเค นี่กูต้องมาดับโปรโมทให้มึงจริงไหมเนี่ยเพื่อนดูนะครับผมทุกคน เพื่อนผมหล่อมันละครับผมแฟนมันเปิดผิดเปิดผิดเจ็ดบาดใจสาวๆเปล่า เย็ดนะใครใครไออะไรว่ายังไงวะใครหลงหลงมันก็ไปกดติดตามได้นะชื่อเฟซนี้นะครับผม กูบอกให้ส่งช่องมึงส่งเฮียอะไรมากูดูเนี่ยถือว่าเป็นการโปรโมทเพื่อนเผื่อเพื่อนได้เป็นดาราอะไรเงี้ยมึงดังแล้วมึงก็อย่าลืมกูเด้อเพื่อนเด้อโอเคเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันก่อนนะสำหรับโปรโมทช่องคนดูภาคสอง ซึ่งถ้าคลิปนี้ คลิปนี้ขอสักกี่วิวดีล่ะ ขอเยอะกลัวไม่ถึงแปดหมื่นไปอืมขอมากกว่าเดิมหมื่นหนึ่งแล้วกันครั้งที่แล้วได้ตั้งแสนหนึ่งครั้งนี้มันต้องได้สักสองแสนแล้วแหละวะโอเคครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครที่ยังไม่ได้ออกมันต้องเสียใจเองทำคลิปให้ดีก่อนเพราะว่ามึงมึงส่งมามีแต่ลิขสิทธิ์ไม่ก็อะไรก็ไม่รู้กูจับประเด็นคลิปมึงไม่ได้โอเค ไว้เจอกันใหม่ภาคสาม see you again later ทำครบนะ แปดหมื่นวิวนะ
เดินทางมานี่มันก็สามปีกว่า จนกูเริ่มชินชากับพวกหมาที่ด่าอ่ะ four two o ดูที่นาฬิกา และบุหรี่ก็ไม่เอาดูดกัญชาดีกว่าเอากูดูรายการทีวีเขาบอกว่าฟ้ามีตา